เออเห็นน้องเพิ่นสุมพื้นสุมไฟเนาะอันน้ำตาแตกตาแตนอยู่พี่น้องเอ้ยเอ้าอันคือมาจุอยู่แดดแท้อีล่ะสักหน่อยมันก็ห่มบ่
โดย
เอ้ยเอาสบายดีป้าลุงก่อน
สบายดี
เออเนาะกำลังต้มหน่อไม้บ่
โดย
เบิ่งอยู่หั่นป้าโตพี่น้องอุ้ยหน่อไม้ไล่มั้งนี่พี่น้องเอ้ย
โดย
โอ้เจ้าไปหาเองบ่ลูก
โดย
อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ต้มเฮ็ดหยังนี่ต้มขายบ่หรือว่าต้มให้อัน
ต้มให้ละบ่าวกิน
อันพวกละเบา อืมต้มให้พวกอ้ายกินทางบ่จันเข้ามาหาทางน้องทายน้องไม้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่านั่งต้มหน่อไม้มื้อนี้ยังอันเสียงแซวๆอยู่ทางนั้นพี่น้องเอ้ย
โดย
ตัดภาพมาทางพี่ก่อนบัดที่นี่เฮ้ย
เพื่อนพอเจ้าสอบเพื่อนบ่น่ะ
โดย
โอ้
สอบแต่งเพื่อนเนาะ
ตายคักบาดนี่
เพื่อนพักพี่น้อง
โอ้ยข่อยว่าเลยนะแต่มื้อนั้นผู้ใดนี่
เต็มตรงนั้นหัว
หมอแหกแต่กระโปงเราเด้ซะตั้งนั้นเก็บออกแล้วบ่หั่นมันเฮ็ดได้ค่ำขึ้นก่อนบ่ได้ด้วย
โดย รถเท่าใด รถนี่
อืมฮะเฮ้ยฮบยับเด้อฮบโอ้มันทับได้มันทับได้
เจ้า
อ้ายมันไหม้มันดอกว่าแหละเนาะ
โดย
ดู
โอ้ดีทอมันบ่สะลุ
ว่าแล้วมันหักแล้วตัวกลางนี่ดิมันกลางกับมันหักอยู่แล้ว
โอ้ เอออ้ายพี่น้องไอ้เหยียบผือลุลงนี่โอ้อันตรายเด้นี่มันโอ้ลงเบิดแล้วนี่
โดย
ลงหมดแล้ว
อาโต
สบายดีเด้อ
กึ่งอ่าโตเฮ็ดอีหยังอยู่เด้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่า
ต้มหน่อไม้ให้ละบ่าวกิน
ฮะ
ต้มหน่อไม้ให้ละบ่าวกิน
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะตัดภาพบรรยากาศมาทางพี่ว่าที่นี่พี่น้องเอ่อเห็นน้องเพิ่นสุมพื้นสุมไฟเนาะอันน้ำตาแตกตาแตนอยู่พี่น้องเอ้ยเอ้าอันคือมาจุอยู่แดดแท้อีล่ะสักหน่อยมันก็ห่มบ่
โดย
เอ้ยเอาสบายดีป้าลุงก่อน
สบายดี
เออเนาะกำลังต้มหน่อไม้บ่
โดย
เบิ่งอยู่หั่นป้าโตพี่น้องอุ้ยหน่อไม้ไล่มั้งนี่พี่น้องเอ้ย
โดย
โอ้เจ้าไปหาเองบ่ลูก
โดย
อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ต้มเฮ็ดหยังนี่ต้มขายบ่หรือว่าต้มให้อัน
ต้มให้ละบ่าวกิน
อันพวกละเบา อืมต้มให้พวกอ้ายกิน
โดย
อ่าโตพี่น้องเอ้ยเนาะเอาจะได้กินหน่อไม้เพิ่นแล้วสบายที่นี่พี่น้องเอ้ยได้หลายบ่ไปหามื้อเช้าหลายบ่
ส่ำนี้แล้วใด
ได้แต่ซ้ำนี่
โดย
อันหม่งขายเนี่ยอันอ่ามีจักถุงมื้อนี้อันไปห้อยไว้
หกถุง
หกถุง
โดยน้องทายกับแม่ห้องไปหา
อ่าของเจ้านี่อันต้มตัวนี้
โดย
<laughs> เอาพี่น้องไงโอ้ยเอานี่หุ่มไว้ไปนี่อันนี้เนาะบ่มีอันหม่งขังดีๆเนี่ยบ่ลูกล่ะเอ่อเอาอันอ่าสังกะสีนี่พี่น้องไงเนาะอ่าสังกะสีเฮ็ดผมล้มมานี่เนาะอ๋อลมเย็นพี่น้องเอ้ยสิลมน้ำแกงไปจักล้อกันนี่เนาะพี่น้องโอ้ยเออเออเออเอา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 พี่น้องไอ้กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันอีกรอบหนึ่งเนาะมื้อนี้ทางบ่จันเข้ามาหาทางน้องทายน้องไม้พี่น้องไอ้เนาะอ่านั่งต้มหน่อไม้มื้อนี้อืมบ่เป็นหยังดอกต้มรดมันล้มกะยามันดอกลูกอ่าบ่เป็นหยังนะมาห่มก่อนมาห่มก่อนเนาะกินข้าวแล้วมื้อนี้กินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
กินกับหยังมื้อนี้
กินหมึกอึ
อื้อ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นได้กินมักอื้อเด้อมื้อนี้เอาแล้วเบาอันใส่นี่เจ้าเนี่ยใส่นี่นี่นี่ใส่พริกก็ได้ลูกละอ่าโอเคเนาะ <laughs> เอ่อกินข้าวเที่ยงได้กินแล้วบ่ข้าวเที่ยง
ยัง
ยังอยู่
โดย
อืมพี่น้องเอ้ยเนาะเอาเอาบ่เป็นหยังเนาะก็อ่ามื้อนี้ทางบ่จันก็สิเข้ามาว่าสิพาเฮ็ดอันหม่งขายหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะจักอันค้อนตรงค้อนตีพ่อเจ้ามีบ่เนาะพี่น้องเนาะหรือว่าจังใดอันนี้ก็ได้เอาเดี๋ยวสิพาน้องเพิ่นเฮ็ดอ่าบอกบอกกันหลักการขายหน่อยนึงเนาะอ่าพี่น้อง
โดย
<laughs> ได้ขายจักถุงได้มื้อนี้ตอนเช้ามา
บ่รู้ บ่รู้
อ๋อเพราะว่าให้แม่ขายกับน้อง
โดย
อืมเป็นจังไดเนาะเออเอาเอาเนาะเอาพ่อแม่อยู่เฮือนอยู่บ่
โดย
เพิ่นกำลังเฮ็ดไปสั่งอยู่หั่นพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้เอาโอเคให้เพิ่นต้มอันมาก่อนต้มแต่ลนเติบเด้อลูก
โดย
อ่ากล้าจืดแล้วบ่นี่
บ่รู้คือกัน
ยังคือกันเนาะ
โดย
<laughs> เอาเอาเอาพี่น้องเอ้ย <laughs> ถ้าแป๊บนึงซั่นให้อันเพิ่นต้มหน่อไม้แล้วก่อนจักหน่อยเนาะเพิ่นกำลังอันต้มหน่อไม้สู่เอ่อทีมงานเนาะผู้ใดมาเยี่ยมมายามมาซั่นโอ้โอ้
โดย อืม
ฮ้อนเด้พี่น้องเอ้ยเนาะลุกกุกกัวอยู่เอ้าฮ้อนอืม
และ
อ้าวนี่ดาเพิ่นมาเติมน้ำเบิ่งหั่นลูกหล่ะบ่แม่นมันจืดได้บ่จักอันนี้เนาะเอามาลองเบิ่งอยู่จักยอดหั่นเบิ่งหั่นพี่น้องเอ้ยเออหน่อไม้ขาวๆงามๆพี่น้องเอ้ยอีหล่าเพิ่นต้มสู่อ่าทีมงานกินว่าซั่นมื้อนี้เนาะเดี๋ยวสิลองปอกเบิ่งก่อนจักยอด
โดย
บ่ไม่บ่นะ
โอ้โอ้ฮ้อนปาดโธ่ <laughs>
ใจใจดีเด้อ
อืมยังงันเสียงเซลๆทางนั้นพี่น้องเอ้ย
โดย
ตัดภาพมาทางพี่ก่อนบัดที่นี่เฮ้ย
เพื่อนพอเจ้าสอบเพื่อนบ่น่ะ
โดย
โอ้
สอบแต่เพื่อน
ตายคักบาดนี่
แล้วจันเนี่ย
โอ้ยข่อยว่าเลยนะแต่มื้อนั้นผู้ใดนี่
เรียบร้อย
แต่ว่า
ข่อยเสียวตั้งแต่น้องเพิ่นนึ่งข้าวแต่มื้อนั้นพุ่น พอเราค้ำแววค้ำอีกอยู่ เรียบร้อยมื้อนี้เนาะฮัก ดีทอบ่มีคนขึ้นไปหั่นพี่น้องเอ้ย
แม่นมื้อใดก็มื้อนึงบ่อยู่
เรียบร้อยแล้ว
ยานมันเต็มนั่นหัว
หมอแหกแต่กระโปงเราเด้ใช่ทางนั้นเก็บออกแล้วบ่หั่นมันเฮ็ดได้ค้ำขึ้นก่อนบ่ได้ด้วย
ตอนนี้
อืม ฮะ เฮ้ย ฮบ ยับเด้อฮบ เนาะ พี่น้อง โอ้ มันทับได้มันทับได้
นี่เป็น
อ้ายมันไหม้มันดอกว่าแหละเนาะ
โดย
โอ้ดีทอมันบ่สลุ
น้อง
อ่าดีทอเราบ่ได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซ้ำตอนนี้พี่น้องเอ้ยซ้ำเฮ็ดนี่เรียบร้อยแล้วนี่
ไปเบิ่ง
เนาะ
พอเจ้าเฮ็ดหยังนะ
อืมพังไปเลยเฮือนครัวน้องเพิ่นพี่น้องเฮ็ดจังได๋แลบาด
โดย
ฮบฮบ
ระวังไม่หมออย่างเห็ดตึกโบ๊ะตกใช่ไหมฮะ
อืม
กึ่งปืนอยู่เนาะ หม้อได้ฮะโอ้ตัวนี้ชุรุดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนะโอ้โอ้ตก
โอ้
โอ้กบตกปูนู่นนี่
โอ้ยเนาะดีทออีหล่าบ่ได้นึ่งกันว่าบ่ได้ต้มหน่อไม้อยู่เทิงเฮือนมื้อนี้เนาะ
โดย
เจ้าต้มอยู่เทิงเฮือนนี่ยังอันนั้นพี่พี่พี่ล่ะมันยืนอยู่
ใหม่
อืม ผมต้มหน่อไม้อยู่เทิงเฮือนนี่แม่นเรียบร้อยบ่ได้กินมื้อนี้เนาะ
โดย
ตายครับ
เป็นหัวตกแบบนี้
ตายคักบาดนี้ แล้วสินึ่งข้าวนึ่งน้ำกินได้ได้ซะบาดนี้บ่ลูก มันเพไปดีเลยเฮ็ดนี่ได้บ่ ได้เฮ็ดใหม่แล้วนี่เนาะ
โดย
เอามาจับพังนี่เอา
ใช้ซอยกันแม่ซอยแล้วแม่เอ้าเอ้า
หมอคุยเลย
โอ้ยนอนระวังเด้อเอ้ยเด้อ
ไปตรง มีน้องซื้อ
ร้อยพี่น้องครับนี่ระวังเด้อ
อุ้ย นึกว่าสิสอบใหม่มันบ่แม่นสอบเด้อบาด
นี่แล้วดิ
เด้แล้ว
เย้เอ้ยเอ้ย
มันเพื่อนว่าว่าเบิดทีบเนาะ
โดย
สิที่ได้อันสิซ่อมไม้ให้เรา
ตกตก แก้ไขก่อนระวังเด้อ
ผ่อนสีก่อน
เอาเชือกมามัดก่อนก็ได้คัน
มามาต่อก่อน
อื
ว่านั่นก็ตอกบ่ได้ก็
มเอาพี่น้องไอ้ว่าสิพาน้องเพิ่นอ่าเฮ็ดห้านค้าขายมันสิมากันมาเฮ็ดอันนี้ซ้ำได้บาดนี้เนาะ
โดย
<laughs> บ่ได้เฮ็ดห้านขายอันไม้ซ้ำมื้อนี้พี่น้องเอ้ยสิมาซ่อมมันเฮือนครัวให้เราก่อน
เนาะ นี่ไหนบาทนี่สินึ่งข้าวได้บ่มื้อนี่
อืม
บ่ได้
บ่ได้แล้ว
โดย
เอาเอาเอา ระวังเด้อระวังเด้อมันอิหยังตกใส่อันได้
ปวดหัวเนาะ
โดย
อ่านึ่งข้าวก็ระหวาดระแวงจักสิได้กินข้าวหรือบ่ค่ำมื้อใดข้าว
ก็มันลมแน่มื้อนี้พี่น้อง
มื้อใดข้าวเบิดกินบัด
ลมแห้งแน่
ปวดข้าวล้มโลดโอ้ยเนาะจักสิเอาข้าวสิกิน
เนาะ ระวังเด้ออ้ายเด้อมันสะลุทับหัวเด้
เอาเอาเอาพี่น้องเอ้ย
เอาไม้
กำลังซ่อม
ไม้ก็รุด
หลังอันนี้ จักสิซ่อมจั่งใดเนาะบ่มีซ่อม
<laughs> เดี๋ยว
ภาพนี่เนี่ย
สิได้ใดเนาะมันก็ทรุดโทรมแห้งดีเลยเฮือนก็ได้พี่น้อง
โยม ยอมรับเลย
เออ มันแบบว่าเกินแบบว่า
เก็บได้หม้อไว้หม้อ
เอาหม้อเก็บไว้แน่
อย่างแห้งเลยเนาะ
ยับเด้ออีหล่าเด้อยับออกนอกเด้อเจ้าเด้อ เออบอกน้องเจ้าออกมานอกพี่ลูก มันทับเด้
มามา
โอ้เสานี่รุดเลยนี่
รุดแล้วบ่น่ะ
นี่อิง
โอ้ยรุดแล้วน่ะ
ฮะ
อ่าโต
มันมีอย่างนี้เนาะ
ยังเห็นนี่นี่
นี่เจ้าตัวนี้แหละคำอยู่ดอก
เสาตัวเดียวครับ
โดย เราก็ได้กับรุ่นแรกชาวกลางนั่นนี่
บอกง่ายๆนี่มันพยุงอยู่ซื่อๆได้นี่พี่น้อง
บ่ มันพยุงน้ำอันไม้เส้นเด้อ
อืม
ไม่เช่นค่ำไหมวะ
ไม้เส้น แม่น
โอ้ข่าวผมมีเสาต่อไม้จะพื้นในลงอย่างนี้
เอาเอามัดไปก่อน
มาซ่อมเอาสิซ่อมให้มันดีกว่าเก่ามันแฮ่งหนักกว่าเก่าบาดนี่ อ่าจับเอานั้นลูกเด้อระวังมันทับเด้อเออเอาออกมาก่อน
ได้บ่ โอ้ผู้เบี้ยวแท้
เอาซอยกันซอยกันหลายคนซอยอ้ายเพิ่น พอให้มัน รอดเออแต่ว่าเฮือนครัวแล้วนี่บ่รอดแล้วนี่เนาะ
ไม่ใช่ซ่อมเพราะอะไรนะเอาตัวนี้ ไม่ซื้อตัวนี้
เอาไปเด็ดนึง
บ่ได้ทีเนาะ
ดีก็เบิดเลยเนาะ
เอา
โอ้คอยเด้อไทยน้องไม้น้องไทย
โดย
นึ่งข้าวบ่ได้ใช่ไหมจักนึ่งอยู่ตารางเอามื้อแลงเด้อ
เข้าน้ำระวังเด้อ
โดย
นึ่งอยู่พื้นเอามันบ่บ่ขึ้นนั่งก็ยาอยู่หั่นมันมันทับน้ำร้อนลวกเด้พี่น้องเอ้ย
จังหน่อยหนึ่งเข่าอยู่รถล่มลงหันรถกิ้งลงหันรถไฟใหม่
เออ อ๋อ
โอ้น้ำร้อนลวกนี่ก็อีกแล้วเนาะ
เออ
อืม
อืม ธรรมดาได้นี่
ไป
ไปซะมาพี่ละ
ซ่อมแซมเนาะ โอเคแล้วนี่กัน มาแล้วบัดนี้ไปกวนนะนั่นอยู่ตอกเติมตี
น้องหล่าอันนะพี่ เอ่ออันเวลานึ่งข้าวไผนึ่งข้าวแต่ละมื้ออันแบบประจำเลย
แม่
แม่บ่
โดย
อ๋อส่วนหลายมีแต่แม่นึ่งข้าวเนาะซุมเจ้าไปหาในอยู่ในกินสิเนาะ
โดย
อ๋ออันตรายเด้อตู้แม่เราหั่นพี่น้องเอ้ยเออสุอยู่ดี มื้อดีวันวันดีเนาะเรานึ่งข้าวอยู่ดีๆบึ๊บลงหั่นโอ้ย ลวกหัวแล้วบ่เว้าแล้วหั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
มันเลย
ช่วงตอนเช้านี่ก็มีแต่แม่บ่นึ่ง
โดย
เออ เออๆๆระวังระมัดระวังเด้อเนาะมันผุพังแรงเลย ผาไม้กระจาดก็มันเบิดคุณแหละพี่น้องเอ้ย เราเห็นเราค้ำตั้งแต่มื้อนั้นพู้นนี่เนาะ
มันจะรุดตั้งแต่มื้อนั้นพุ่นนะนี่นะ
อ่า เออ
เงียบละละนี่ตะปู
นี่ จับใบเฮงเลย
<laughs>
เนาะ
เอ้า
ยังเรียนอย่างเลยเนาะ
โอ๊ย
เฮ้ยยืงรุดมาเลย
ตายแล้วนี่ เอาเอาเชือกอันผูกไว้ก่อน จังนั้นนอนบ่ได้เด้หั่นมื้อแลงหั่นพี่น้องเอ้ย
อืม
เนาะ
โดย
นี่เอามัดไว้ก่อนเนาะ
<laughs> เอ้ยอีหล่าเอ้ยเนาะ เออหลายผู้หลายคนเพิ่นก็ว่าโอ้ยว่าซั่นเนาะเฮ็ดจั่งใดเด้เฮือนน้องเพิ่นนี่มันบ่รอดได้ยามฝนนี่ว่าซั่นเนาะก็จักสิเฮ็ดจั่งใด
รอดเนาะ
มัน พวกเราก็จักสิช่วยน้องเพิ่นจั่งใดเด้พี่น้องเอ้ย
เอาซ่อมแซมคอยเฮ็ดได้เด้อ
โดยโดยโดย
ระมัดระวังน้ำแน่แหละ มันเรือนเฮาคือว่ามันทรุดโทรมแหละคือคนเฒ่าหั่นแหละ
โดย
ไปกัน เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ ก็เมื่อย
นั่นแหละ
เป็นซั่นแหละ
เฮ็ดเวียกงานแบบให้แบบนางชายมันอยู่เอาน้องมีแต่น้องกับชายมันอยู่
แม่นนั่นแหละ
มันย่านว่า
อืม
น้องกันเป็นน้องหยังนั่นเนาะ
โดย โดย ย่านมัน น้ำหม้อนั่นแหละ
ยันหม้อน้ำร้อนยันฟืนยันไฟหั้นแหล้ว เฮ็ดจั่งใดบาด
ระมัดระวังเด้อเจ้า
ระวังได้
โดย
บ่ได้แม่นเรื่องเล่นเด้นี่ น้ำแกงน้ำโฮ
ไปซะเนาะบ่บุญล่ำลาเลยเด้อฉันเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้าเอาเอา
โดยโดยสบายดีเด้อ
เนาะพี่น้อง
ให้เพิ่นซ่อมแซมอีกสักเล็กจักหน่อยพี่น้อง
อันตรายอยู่เด้
โดย
เฮ็ดตะลุมตารางก่อน
เทื่อน้ำกำลังร้อนๆเนาะหนึ่งข้าวน้ำกำลังร้อนๆยัง
โดย นั่นแหละอย่าแบบ
พุดๆๆอยู่บัด
พี่พี่ลูกหลานมามันเอื้อย
หักบึ้มลงไปลวกนี่
มานำเอื้อย
โดย
โอ้ตัวพี่น้องเอ้ย
อ่าเฮ้ยหน่อไม้ไผหั่น เพิ่นมาซื้อหน่อไม้บ่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ทำไมกินนี่ซื้อซอยเพิ่นกินนี่สองสามถุงเลย
ย่านนั่นแหละ
<laughs> เออ
ซื้อเมื่อให้ทั้งอ่าเมียต้มไว้
อ
เห็นมันืขาวงาม
มสิพากันกลับมื้อนี้บ่
เลย
โอ้พอดีแล้วอุดหนุนน้องเพิ่นแหน่ซั่นเนาะ เออบ่าวจันยังบ่ทันได้กลับยัง
โดย
เอ่อบ่ได้อุดหนุนน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เข้ามาเบิ่งว่าสิมาซิมต้มหน่อไม้เพราะว่าเสียงฮ้องไหลหลากอยู่เมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ยมัน
โดย
เฮือนสิทับหัวว่าซั่นเนาะ
โดย
เอ่อซ่อมไปซ่อมมาเพราะว่ายังพังไปซ้ำบาดนี้เฮ็ดจั่งใด อ่าพากันนึ่งข้าวอยู่ลุ่มก่อนเนาะนึ่งอยู่บ่องเจ้าจุตอนคืนนี่ก็ได้
นั่นนั่น บน
โดย
เด้อ
นั่นนั่นแหละ
อืมเอาอีหยังเอาก่อนมันฝนบ่ตกก็พอได้อยู่ดอกเนาะ
โดย
โดย
แต่อยู่นี่มันบ่กล้าขึ้นแล้วมื้อนี้เนาะอ้ายเนาะ
บ่กล้าแล้ว
อ่ามัน
บ่กล้าแล้วมันหักแล้วตัวทางกลางนี่ดิทางกลางก็มันหักอยู่แล้ว
โอ้ เออ
เอาเนาะครับคลิปนี้น้องหนวดก็ได้อำลาทั้งน้อง
อ้ายพี่น้องไอ้เหยียบเพลุลงนี่โอ้อันตรายเด้นี่
อำลา
มันโอ้ ลงเบิดแล้วนี่
ที่เลยเนาะ
โดย
ลงหมดแล้ว
อาโต
สบายดีเด้อเด้อ
สวัสดีเด้อ
กึ่งปึง
เมื่อนั้น
มีแฮ
น้องน้องเห็นเมื่อนั้นนั่นแหละข้าม
ง
อ่าเนาะพอดีทั้งน้องเพิ่นกำลังต้มหน่อไม้พี่น้องเว้ย
ข้ามก็ คันเฮาบ่ข้ามนี่ก็มัน มันจูดลงแล้วแล้ว
อาที่ว่าลุง
โอ
อะไรแบบนี้
ลุงหนวดซื้อเมื่อกี้นี่เป็น
มัน้จูดแล้วแหละ
ตายตายตายพี่น้องเอ้ย
ของน้อง ทายเนาะ
มันอยู่น้ำไม้ตัวนี้ชื่อได้นี่เนาะ
โดย
โดยหาปดนี่
เอาไปกิน
โดย
แล้วเลยไปเลยแหละ
แต่ของเจ้านี่ต้ม
อืม
เนาะ
โดย
ลืมได้ได้นี่พี่น้องเอ้ย
ต้ม ไว้กินเนาะ
โดย
ตายคัก เอาเอาระวังเด้ออย่าให้ลูกมารอดมาหยังเด้ออ้ายเด้อบอกเพิ่นเด้อ
บ่จูได้ไฟอยู่เฮือนนี่จูอยู่ตารางเลยพอแล้ว
เออ
นะในเพิ่น
มันหนักแห้งเลย ตายคักบาดนี่ เฮ็ดจังไดล่ะพี่น้องเอ้ยสิหาทางซอยน้องเพิ่นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ เออ เอาได้คู่ได้คนก็ถามเข้ามาอยู่มีอ่า การสมทบใหญ่เข้ามาแล้วบ่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็ยังบ่มีเด้อพี่น้องเนาะทางบ่จันยังบ่ทันมีเนาะอ่า แต่ก็บางคนบางเพิ่นก็ว่าอ่าคำว่าสิเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้นี่ก็ต้องให้ซื้อดินซะก่อนแล้วว่าซั่นเนาะอืมหม้องใดฮอดไสก่อนอันเดินเจ้านี่ลูกล่ะ
นี่
หม้องต้นไม้นี่บ่
ต้นเออต้นไม้หากัน
ต้นไม้หาต้นไม้นี้
โดย หากันอยู่
แล้วก็ฮอดไสฮอด
ฮอดน้ำ
ฮอดวงน้ำพุ้น
โดย
แล้วก็เกี่ยวไปวงเฮือนประตูเลี้ยพุ่นเนาะ
โดย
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 แดนติดกับ
เบิ่งแล้วก็สิบ่ซ้ำเฮือนประตูเลี้ยซ้ำดอกนี่พี่น้อง
อันนั้นก็เลยมันมันได้ก็เขาจะ
น้อย
ซื้ออยู่บนนั้นบนแต่ที่เขามาอันก็ไป
อืม อืม
อันนั้นแหละจะได้
อ่าโต ตายคักบาดนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอา
จังว่าแหละ
<laughs> จักเพิ่นสิขายเท่าใดเนาะคำว่าเพิ่นขายก็จักเพิ่นสิเว้าน้อยเว้าหลายส่ำใดอันนี้ล่ะเอ้ยเนาะใช้หน่อไม้เจ้ายังจักอันอยู่พุ่นน่ะ
โดย
ข้าวต้มหน่อไม้ข้อย
ต้มให้
ต้มมาแล้วของเจ้า
ฝากให้ผู้บ่าว
โดย
เออสิอันฝากให้กินนี่บ่
ในบ่าวกินนั่นแหละกินม่วนอยู่ โดย
เอ
โดย
ตำจอกตำแจ่วกินอยู่
อโดยโดยโดย <laughs> โอ้ยแซ่บแล้วสนิต้มหวานซ้ำได้หั่นเนาะไปไปพุ่นไปสองคนเจ้าไป
โดย
ป้าป้าป้า
เนาะ ระวังเด้ออ้ายเด้อเอ้ยเด้ออย่าขึ้นเด้อมื้อแลงเด้อ
ดูดูดู
มันสะลุแห้งแล้ว
ดูจัด
เออมันสิพังแห้งแล้วโอ้บ่ไหวแล้วพี่น้องเพื่อนเรา เอาหาทางซอยกันพี่น้องไอ้ซอย
อือ
อืม อ่าโธ่ เออ อันนี้ได้หันเบิ่งลูกหล่ะเนาะพี่น้องเพิ่นสิต้มให้
โดย
กินอันนี้พี่น้องเอาออกรถก็ได้ลูก ระวังมันดาดเด้อดาดเด้อ อ่าโธ่หันฮ้อนได้หันพี่น้องเอ้ย เอ้ยเอาไม้ซิเอาไม้ เอาไม้นั่นเอาเอาเอาเล็ก เอาเล็กเอาเออเออ เออ ปึ๊บอ้าโธ่ฮ้อนได้พวกพี่น้องเอ้ยพดพวงพวงเนาะ
โดยหน่อไม้นี่มันแซ่บ
อุ้ย หน่อไม้นี่แซ่บบ่
โดย
หน่อไม้ได้บ่แซ่บ <laughs> เออหน่อไม้อันเจ้าเอิ้นหน่อไม้หยังตัวนี้
เป็นว่าเช่า
ฮะ
ไล่
หน่อไม้ไล่
เลย
อ๋อ
ไม้ไล่
โอ้เราก็เอาแนวงามๆได้ให้กินพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ
โดย
โอ้ต้มให้มันจืดเด้อสิล่ะเด้อเนาะโอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งให้เราเว้าเอาขอซิมอันเบิ่งอีกแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อืม ได้อันว่าจืดเด้อบ่ส่ำนี้ลูก
จืดแล้ว
จังว่าเด้อเนาะต้องลองเลยเนาะ
โดย
อืมลองลองมาก่อนสิพี่น้องเอ้ยลองซิมเบิ่งน้ำน้องเพิ่นก่อนกลุกกุกกว่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่น บ่ขายมื้อนี้ว่าซั่นเนาะเพิ่นสิต้มแล้วให้พวกเฮากิน ป้าโตพี่น้องเอ้ยขอบมกขอบใจเด้ออีหล่าเด้อเนาะ
โดย
<laughs> เอาพี่น้องเอ้ยให้มันเย็นก่อนนิดนึงโอ้ เอา อืม เพิ่นฮู้ว่าพวกเฮา อันทีมงานสิกลับบ้านแหละน้องเพิ่นก็เลย สิเลี้ยงทีมงานก่อนกลับเนาะ เอ่อช่วงค่ำพุ่นแหละอ้ายสิเข้ามากินน้ำอีกเด้อให้มันจืดคักๆก่อนแต่ว่าหมู่พวกอ้ายน่ะหมู่เพิ่นสิเมื่อมื้อนี้ลูกหลาน
โดย โดย
เนาะเพิ่นสิกลับบ้านปะซุมเจ้าเลยได้
โดย
เด้อ เอ่อมื้อหน้ามื้อในพุ่นแหละเพิ่นสิมามาพี่มาอยู่ห่มให้ลูกไป
โดย
เออ แดดอ่อนสักหน่อยก่อนแล้วบ่าวสิพาอันเฮ็ดหมุง หมุงขายเจ้าเด้อ
โดย
เนาะตอนนี้มันนั่นว่า มันแดดอยู่เนาะ
โดย
อยู่ห่มอยู่เงาก่อนเด้อ เออแล้วมัน หามาไปซี่แล้วก็ตอนแรกสิไปหาอีกอยู่บ่นี่
โดย
อืมก็สิบ่เบิดบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ เออมันมีหลายดีบ่หน่อไม้นี่ฮะ <laughs> คือว่าหา
มาทาย
หาคุมื้อคุเว้นก็ยังพอได้พอได้ขายเล็กๆน้อยๆเนาะ
โดย
อ๋อ อ่า จังไดบาดนี้ขีตภัยก็บ่มีว่าสมมุติว่าฝนตกมาแล้วสิเฮ็ดได้ลูกสิจุไฟอยู่ไสบาดนี้ เนาะ
อยู่เฮือน
<laughs> มันสิลุได้ได้หั่นเนาะ
โดย โดย
ตารางเฮือนก็ต่ำบาดนี้สิจุอยู่ตารางก็บ่ได้
โดย
จังไดล่ะ อืม เอ้าซั่นเนาะเดี๋ยวเราเบาสิเข้ามาหาเจ้าใหม่อีกเด้อ
โดย
ตอนนี้เราเบาไปทางอื่นต่อก่อนเนาะ
โดย
เอาขอบใจหลายๆเด้อที่ต้ม
ใจ
<laughs>
เด้อ
เอ่อขอบใจหลายๆเด้อที่เอ่อต้มหน่อไม้ให้กินเด้อ
โดย
เนาะเดี๋ยวจังมาจิ้มแจ่วน้ำกันเนาะทั้งเนาะ
โดย
อืมเอากินน้ำกันกินน้ำกัน <laughs> เออน้องไม้น้องท้ายพี่น้องไอ้มื้อนี้บ้านน้องเพิ่นสลุเนาะมุงจุไฟ อ่าล่วงหล่นลงพื้นเบิดพี่น้องเอ้ยตายคักบาดนี้เนาะสิหนึ่งเข้ากับบ่มีอ้าวจังไดก็เป็นกำลังใจเด้อลูกเด้อเนาะระมัดระวังเด้อระวังพื้นระวังไฟเด้อลมซ้ำเนาะระวังไฟไหม้เด้อพี่น้องโอ้ยเฮือนเฮือนมีสำนี่ไหม้ยังกระเต็กแล้วนี่น้องท้องเนาะ
โดย
<laughs> ไปสลาก่อนเนาะ สบายดีเนาะเออโอเคไปพี่น้องเอ้ยทางอ้ายไปทางอื่นต่อก่อนเด้อเดี๋ยวสิบ่นมาใหม่เด้อ
โดย
เอ้าหลายคู่หลายคนก็ว่าโอ้ยพี่น้องเอ้ย เออ เนาะอยากให้น้องเพิ่นได้เฮือนเด้ว่าซั่นเนาะก็โอ้ยอันนี้ก็ได้ต้องขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของน้องเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าถ้าผู้ใดมองเห็นถ้าผู้ใดอยากสดอยากช่วยเนาะอ่าช่วยสมทบผู้ละห้าผู้ละสิบเนาะเฮ็ดเฮือนให้น้องเพิ่นพอให้มันแน่นหนากว่าเก่านี่ก็ถือว่าโอ้ยสาธุนำหลายๆเนาะพี่น้องเนาะทางบ่จันก็ได้แต่มาถ่ายมาทำนี่แล้วพี่น้องให้พี่ให้น้องเบิ่งส้มเนาะเปิดอ่าโลกให้น้องเพิ่นได้หลายมุมว่าซั่นซะเนาะก็สิพยายามถ่ายอ่าน้องเพิ่นเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะก็อ่าเบิ่งส้มไปนี่แหละว่าซั่นซะอ่าไม่ตอกหอกตามเพิ่นก็มีเสากลมนี่แหละเอาเสากลมนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดงามคือกันเอ่อมีแต่ซื้อเพิ่มเล็กๆน้อยๆพวกไม้พวกตอกเอาอยากมีงบเด้ว่าจันก็ได้อยากถึกเลขถึกหวยเด้พี่น้องเอ้ยเนาะถึกรางวัลที่หนึ่งนี่สิเฮ็ดให้เพิ่นผู้เดียวเลยพี่น้อง <laughs> ป๊าดถูกรางวัลที่หนึ่งว่าซั่นเนาะเอาโอเคเนาะมื้อนี้มาเบิ่งต้มหน่อขมเหมือนหวานพี่น้องเอ้ยแซ่บๆนำกันเนาะเอาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้สบายดีเด้อเบิดสุขุสุขคนโอ้แดดฮ้อนพี่น้องเอ้ยลมห่วยๆมื้อนี้ฝนน้ำออกแกงเด้คำแดดแบบสิเนาะโอ้ทางพ่อน้องอ่าหลาน้อยเพิ่นก็ถือโอกาสว่างนี่เพิ่นก็เฮ็ดเฮือนตัวเองบาดนี้เนาะถ้าทีมงานสร้างยังบ่มาบ่แม่นไปน้ำหัวน้ำสวนเลยแล้วไปจักพี่น้องไอ้สร้างก็ได้เอ่อบ่แม่นไปอยู่น้ำไห้เลยไปจัก <laughs> เนาะ <laughs> ไปหาซักไห้ยังบ่แล้วจักสิมามื้อใดพี่น้องไอ้กะเฮือนพ่อตู้เพิ่นยังมีแต่หลังคาพอให้ได้เบิ่งต่างหน้าพี่น้องเอ้ยโอ้ยเอาอย่างน้อยก็ได้เบิ่งส้นห่มส้นเงาเนาะพี่น้องเนาะ